กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเนาะอ่าทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขู่สู่คนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวต้าในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับบ่าวต้าเองเนาะก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ที่บ้านอ่าเราบกูดพี่น้องเอ้ยอยู่ทางเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ กาพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาอ่าหาครอบครัวของอ่าอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย กาชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นกะเดี๋ยวบ่ต้าสิเข้าไปถามพร้อมๆกันกับพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ่ากะอ่าได้ยินทางอ่าชาวบ้านเพิ่นว่าทางอ้ายเพิ่นกะอ่าอาศัยอยู่เนาะในอ่าตูบในกระท่อมนี่แหละพี่น้องเอ้ยแถมอ่า แข้งขา อ่าแข้งบ่ซ่าขาบ่เกิงเนาะพี่น้องว่าขออนุญาตบาดคำนำไปเนาะพี่น้องเนาะ อืมเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเพิ่นก็ได้โดยอ่ะสบายดีเด้ออ้ายเด้อ โดยสบายดีเนาะ เจ้าเจ้าป้าโตอีหล่าคือนบมืองามแท้เนาะอ่ะขออนุญาตเด้ออ้ายเด้อ อ่าพากันกินข้าวกินน้ำกับหยังเด้นี่ ยังบ่ทันได้กินบ่
กินแต่เช้าแต่เที่ยงพุ่นน่ะ
อื ม เนาะป้าเนาะก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามเด้ออ้ายเด้ออ้ายชื่อจังใดก่อนนี่
ชื่อเนื่อง
อ้ายเนืองเนาะ
โดย
โอ้ไอเนืองนี่อายุจักปีแล้วจัน
สี่สิบ
ไอเนืองเนาะอายุสี่สิบปีอ่าบัดอ่าแม่น้องๆไปได้ซะ
ไปหากิน
ไปหากินเนาะเพิ่นเพิ่นจักปีแล้วเพิ่นก็
สู่ลูกกิน สามสิบกว่า
สามสิบกว่า โอ้รุ่นราวครับเดียวกันเนาะว่าแล้วก็ได้ เจ้าอ่ามีลูกสองคนนี่บ่อ้ายบ่
สาม
โอ้บัด
ลูกชายผู้น้อยไปนำแม่
โอ้ผู้ผู้ใดกันแท้จะเป็นผู้กก
ผู้นี้
โอ้ผู้นี้เป็นผู้กก
โดย
ต่อมาก็อ่ากลาง
โดย
อ่าผู้ลาไปทางไหนน้องอ่าหิวข้าวบ่คือลูกท้องไวๆอยู่นี่ ฮะ อืมเนาะ โดยเนาะกะ อ่าได้ฮู้จักชื่อเสียงเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยอ้ายเนืองเนาะเจ้าอันนี้น่ะเฮือนบ่หรือว่าจังไดอ้ายนี่
ตั้งเฮือนทั้งตูบ
เอิ้นทั้งเฮือนเอิ้นทั้งตูบก็ได้เลยเนาะ
โดย
โอ้เป็นจังไดจากอยู่ทางบ้านทางเฮือนได้จ้ะคือบ่ได้เข้าไปอยู่บ่
มันแบ่งกันเบิดนี่แหละเพิ่นว่าพี่น้องก็ของเพิ่น เฮาก็บ่ได้ไปบุญว่าเพิ่น
โอ้เจ้าเจ้าเนาะ
มันก็บ่มีที่มีทางแน่แหละ
ป้า ดินดอนต้นหญ้านี่ได้ของของอ้ายบ่นี่
ของน้องสาวขอเพิ่นอยู่
โอ้ของน้องสาวบ่ โอ
โดย้
บัตรบัตรของอ้ายเองได้จ้ะ
โอ้ในป่า
ทางป่าพุ่น
โดย
ยังยังบ่ได้บุกเบิกยังบ่ได้ซาว
โดย
โอ้ แล้วเฮ็ดจังได๋ซะอ่าให้เฮ็ดนาเด้ไผซะเฮ็ดทางซุมอ้ายบ่
แต่กี้ก็คอยนี่เฮ็ด
อื
ข้าพเจ้านี่เฮ็ดกันทีนี้ก็
ม
น่ะข้ากับเมียเฮ็ดปีนี้
โอ้เป็นจังไดเนาะเขาญาติถามในอันแข้งขานี่นะ
ป้า โอ้ไปตัดไม้รับจ้างเพิ่นอุบัติเหตุจะไม้ ซักทับ
ไม่ซักทับ
ตัดลงมาต้นนั้นต้นมันซักทับ
โอ้แบบซักตุบลงมาเลยเนาะ
ปี เลยมันต้นแต่โต
โอ้ โตจักปีแล้วอ้ายที่ว่านี่
ปีนี้เนี่ย
ปีนี้เลยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เลย
ฮ่าโตเนาะ หรือว่าแบบ อ่าคุณคุ้นว่าเขาเจ้าเอาลงเฟซบ่เนาะอ่าอีหลานางคิดดีเนาะเอออ่าเขาเจ้าเอาลงเฟซว่า มีอุบัติเหตุแบบไม่ซักไม่หยังอยู่จักหรือว่ามีมีคนเคยมาถ่ายบ่อ้ายบ่ หรือว่ายังบ่
เคยมีผู้พาไปน่ะน้องนุ่งพาไปหาหมอน่ะ
โอ้ เจ้าเจ้า อ่าเป็นได้จักเดือนแล้วนี่ฮะ
แต่เดือนเก้า
โดย อ่าขออนุญาตบาดคำเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่าสั้นว่าซี่เนาะอย่าว่าเดใช่อ่า ตีนเนาะพี่น้องเนาะอืมนี่ ปอตัวขาดครึ่งเลย เจ้าก็เป็นยังไงชะอ้ายตอนนี้ฮู้ฮู้ฮู้สึกแบบปกติหรือบ่หรือว่าเจ็บยังเจ็บ
ยังเจ็บอยู่
โอ้
เอาลงก็ยังใช้ไม้นี่อยู่นะ
โดยเลือดนี่บ่ได้เว้าเลยเนาะ
ดู
โอ้โต แปลว่า บักไม้เลยบัดมันสิล่มเลยบัดมันพลาดตึกลงมาเลย
ดู
อืมนี่แหละเนาะพี่น้องจังใดก็ ให้ระมัดระวังเด้อเนาะเป็นอุทาหรณ์พี่น้องเอ้ยผู้ที่ว่าเฮ็ดเกียเฮ็ดแก้วแก่กับไม้ว่าแล้วก็ได้ บัดข้าวน้ำจำปาเด้ซั่นน่ะเฮ็ดจังใดซะคุมื้อนี้ซื้อแลกบ่หรือว่าแบบมีพอได้อยู่ได้กิน
ยังพอได้กินอยู่เช่นนี่
โอ
ข้าวเฮ็ดเอง้นาพอแม่ใหญ่เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นเฒ่าแล้ว
เจ้าเจ้า อื
เพิ่นพาให้เฮ็ดตัวนี้เพิ่นเฮ็ดบ่เบิดโดย
มนั่นเนาะ อ่าหัวไห้ไปหน้าเพิ่นก็อยู่ทาง
เฮ็ดแต่นี่ขึ้นไป
ภาคหนองนั่นพี่น้องเอ้ย หนองนี่ได้จะเป็นของน้องสาวอีกบ่นี่กะ
อันนี้ของของแม่
อืมของแม่คือเจ้านี่อยู่บ้านเรามากูดเลย
โดย
บัดบัดเมียเจ้าเด้คนคนบ้านนี้บ่
คนหัวขะยอง
หวยขะยอง
โดย
ไกลเด้อบ่กับบ้านนี้
ประมาณสามลักสี่ลัก
ประมาณ สามสี่ หลักเนาะ
โดย
อืมอีหล่าเด้ชื่อจังไดเนาะผู้นี้เนาะนี่ผู้กกนี่ ฮะ
น้องนาว
น้องนาวบัดผู้นี้เด้น้องแนนบ่นี่
เลย
เอ้าเว้าถูกเชย โอ้นาวแนนเนาะ
เลย
อืมบัดผู้กกบัดบัดบัดอันพวนหล่าเด้ใช่ป่ะนี่
ณตพล
โอ้นาวแนนณัฐพล
เลย
โอ้ มีแต่ชื่อลาลาทั้งนั้นเลยอันนี้เนาะ อืมโดย อ่าอาศัยอยู่บ่นี่จักปีแล้วจะอ้ายนี่
สามปี
สามปี แต่ก็อยู่กระทุบกระตอบน้อยๆนี่ โอ
แต่จะง่ายมากพอเท่าไม่เท่าไปแล้วมาอยู่
้ตัว เจ้าเจ้าเป็นจังไดคืออาโบเฮ็ดเถียงเฮ็ดหยังคักๆฉัน
ว่าสิเฮ็ดอยู่เลยแต่น่ะก็ได้พอได้ขึ้นอยู่
โอ
อุบัติเหตุซะก่อน
้ไปอุบัติเหตุซะก่อนเนาะ
โดย
เจ้าโอ้นี่บ่อ้ายว่าสิกะเกียมเฮ็ดตอนนั้นน่ะ
โดยโดย
เจ้าแล้วก็ เกิดเหตุบ่คาดคิดก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะซี่ๆแหละอ่าโต
ว่าสิเฮ็ดบ่ให้ลูกให้เต้าได้อยู่ต้นนครบ่มันบ่หัวบ่พา
อื ม
จักสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาตินำหลังว่ะ
เจ้าเจ้าเนาะ ปะโต ตอนแบบ อ่าซักใหม่ๆเป็นใหม่ๆนี่แบบท่อบ่อ้ายท่อบ่
ก็คือนั่นแหละ
คิดอยู่เนาะ
โดย
อ๋อเลือดนี่ ปอดออกลายบ่
คือเราเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วเราแบบเฮ็ดหยังบ่ได้บัดนี้ก็คือท้อตัวนี้แหละลูกเต้าสิกินหยังอยู่หยังนี่แหละ
อื ม โดย นาเต้หากว่าถ้าว่ามันหายเจ็บหายดีแล้วนี่ก็ก็ยังย่างได้อยู่ซำนี้นะ
ย่างได้อยู่โดย
เออเพราะว่าว่าขออนุญาตนำพี่น้องเพราะว่ามันยังเหลือบอนที่ว่าค้ำไว้อยู่เด้
โดย
อืมขาดไปแค่ครึ่งหนึง อ่าเนาะ ตอนนี้ก็กำลังอาซักอ่าไม้นี่ไปก่อนเพราะว่าเฮาเหยียบมาครึ่งยังเจ็บอยู่
เออ
อืม
ก็รอแต่นี่แหละดีก่อนนะที่จะพอได้ช่วยเพิ่น
ดีก่อนเนาะเศร้าอยู่ดอก
โดย
บัดมือได้จ้ะเป็นจังได๋นะ
มืออุบัติเหตุแต่ตอนยังเป็นผู้บ่าวผู้ดอก
เป็นจังได๋นะ
แต่เข้าไปโรงงานแต่เข้าไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย
มีแนวหนีบอีก
เออ
โอ้ เนาะ เจ้าเจ้า มีแต่แนวเป็น จังได๋จะอยู่ให้อยู่หน้าตอนนี้นะเฮ็ดอีหยังอันนี้ฮะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
บ่ได้เฮ็ดหยังได้เลี้ยงไก่ก็ตอนนี้ได้ไก่ก็ได้
ของ โอ้เป็ดไก่ของอ้ายบ่
ขอเขาเจ้าให้มาเลี้ยงนี่แหละ
อืม
ขอเขาเจ้ามาเลี้ยงนำ
แบบ เจ้าเนาะดีดีแบบน้ำอยู่น้ำกินเด้ไปตักมาได้ใช้
อยู่ในคอกพายนะขุดสร้าง
โอ้เจ้าเจ้าเนาะ
เด้อ
อ่าขุดสร้างกินธรรมชาติพี่น้องเอ้ย โดยไปพื้นไฟฟ้าบ่มีแล้วเนาะบ่เว้าถึงแล้วใส่หยังจากกลางคืนมานี่
เด้อ โคมให้ทานโคม
โคมนี่บ่โอ
เด้อ้
โถโถ <laughs> อ่าสิกุ้มอยู่บ่นี่กุ้มคืนอยู่บ่อ้าย
กุ้มอยู่
อื
ก็หลายคืนอยู่ใส่ถาดอันนี้
ม กุ้มอยู่เนาะ
เออ
เจ้าตั้งแต่ยังอ่าบ่ได้อ่า ว่าง่ายยังบ่ได้เกิดอุบัติเหตุนี่อ้ายนี่มีอ่าอาชีพเฮ็ด อ่าเฮ็ดแบบ
รับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปตัดไม้ตัดตอก
โดยไถไร่ไถนา
อืมเนาะ ป้าอีหลาได้เงินหลายแท้นี่ไผเนาะให้เนาะ <laughs> บ่จักครับ เฮ้ยเนาะอ่าทางอ่าเขา อ่าบ่าวแสนบ่าวจิตเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นก็เข้ามาก่อน ได้ลงเฮียนอยู่บ่นี่
ลง
โอ้ไผไผไผอยู่ห้องปอใดนี่บอกบ่าวอยู่นี่ หึ เจ้าห้องปหนึ่งบัดลาเด้
อนุบาล
อนุบาลโอ้เขียนเป็นอยู่บ่ชื่อตัวเอง บ่เป็น ผู้นี้ได้เป็นอยู่บ่ชื่อ เฮ็ดจังไดบัดนี้สิเป็น หืตั้งใจเฮียนเด้อตั้งใจเฮียนตั้งใจเขียนเด้อ อืมเจ้าเนาะบ่หนาวบ่อีหล่านอนอยู่กระท่อมกระตูบนี่หนาวบ่ หนาวเนาะอืมอยากได้บ่เฮือนอ่าไม่ อยากได้บ่ อยากได้โอ้อยากได้ใหญ่ไวซอยพ่อแม่ อ่าหาเงินเก็บเงินเนาะแล้วก็มาปลุกมาสร้างมาสา อืมเจ้าเนาะ แต่กระบะน้องๆเพิ่นนั่งมูขมอกอยู่ ฮ่าเด้อปีละลูกเลยบ่อ้ายนี่
บ่นะ
โอ้
ห่างอยู่
โดยห่างอยู่เนาะผู้ผู้ผู้นี่อ่า
มาปีเว้นปีอยู่
โอ้ผู้ ผู้นี้จักปีก็ลืมเลยนี่
หก
หก
สี่
สี่แล้วก็ผู้ลาเด้
เวลาก็สองปี
สองปีเนาะเพิ่นไปลิ้น
เดี๋ยว
จ้าจ้าโอ้
ไป น้ำแม่หากินน้ำแม่ให้อยากไปน้ำแม่
ไปหากินโอ้ยเนาะ <laughs> อืมหาอยู่หากินจังได้ทางนี้แบบหากบมาเขียดเนี่ยเนาะกูกับปูกับแป้งไป
เอ๋อยากไปน้ำแม่ก็เลยให้ไป กระปูกระปูขุดกบขุดเขียดนั่นแหละ
อืมตัวเมืองไก่บ่ให้
มาไกลอย่างนี้
ไก่บ่โอ้แถวนี้นี่เข้าตลาดนี่ตลาดทางใดแถวนี้
ผู้ใดตลาดตั้งแต่กับบันดงตลาดนัดดอก้
โอ ตลาดนัดบ่ อืมถ้าแบบ
บ่ค่อยได้ไปจักเทื่อ
อยากซื้ออุปกรณ์แบบนี้ใหญ่ๆที่ในในเมืองนี่เขาต้องเข้าไปทางใดนี่ไปชิโน่คุณบ่หรือว่าลงไปทางใด
ผู้แรกขึ้นเมืองใหม่ไว้
เมืองใหม่ โอ
ตะบะทอง้ไว้
เมืองใหม่ไสภูทองพุทธ
โดย
บ่ต้าก็บ่ฮู้เนาะว่าตลาดเซโนทางใดเด้อแถวนี้นะ อ่าแบบสัตว์เลี้ยงแบบสัตว์ใหญ่เด้บ่มีบ่แบบงัวแบบงอบ่มีเนาะอืมรถทุ่มรถไถเด้มีบ่เจ้า
บ่มี บ่ยืมมาไทยกับเจ้า
ยืมไทยกับเจ้า
เขาไทยกับเจ้าเอ็ด
เออ <laughs> อ่ามื้อนี้พากันกินข้าวกับหยังแน่แล้วซั่นนี่ กับไข่ ฮะ
ต้มไข่
ต้มไข่ได้มาแต่ไส หืม
แม่ไปซื้อไว้ให้จะไปแต่เช้า
ว้ายเนาะคือได้ของกินแซ่บแต่บัดของญี่ปุ่นของเกาหลีทั้งนั้นเลยเด้อฮะ อืมหน้าตาคล้ายๆกันเนาะเพิ่นนี่ <laughs> ส่งเสื้อได้มีลายโตอยู่บ่ชุดนักเรียนนี่ หืม มีลายโตใช้มีลายโตมีจักโตกันแท้เดี๋ยวนี้มีลายโตคือบ่เห็น ได้ซักอยู่บ่ได้ซักอยู่บ่ ซักอยู่ผู้ใดซักให้ซักเองหรือซักพ่อแม่ซักให้ หืม พ่อแม่ซักให้เออเฮียนซักส่งเสื้อเองแล้วฉัน <laughs> ผ้าห่มผ้าเพได้คู่กันอยู่บ่นี่ ฮะ คู่อยู่เออเนาะ เจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยโอ้บวมเป็นตาหักแต่เพลงเนาะอ่าลูกสาวสองสาวแล้วก็อ่าผู้ชายผู้หนึ่งพี่น้อง อ่ะก็โอเคเลยท่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเรื่องราวของเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะที่ว่า เกิดอุบัติเหตุก็ย้อนไปรับจ้างตัดไม้แล้วก็อ่า เกิดอ่าเหตุการณ์บ่คาดคิดขึ้นก็คือไม้นี่มันตะเลินใช่เนาะพี่น้องเอาแล้วก็ยังขนคิงลุกอยู่จักหน่วยนี่บ่
เออ
อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตายมันห่างนะ
คู่มือเพิ่นเนาะจักหน่วยนี่แหละ เอากะจังใดกะสู้ๆเด้ออ้ายเด้อบ่ให้ท้อเนาะ
เออ เออ
โดยโดยโดยเบิ่งฉันเดี๋ยวเอาเงินให้ซื้อขนมก่อนไปโรงเรียนนี่พ่อแม่ให้มื้อนึงจักพัน
ตามมี
ตามมี เออโธ่เนาะสามคนสามใบใช่พี่น้องเอ้ยผู้ละใบเนาะเจ้าผู้ใดสิเป็นผู้รับเอา อาผู้กกเฮ็ดจังไดเออ <laughs> เนาะจ้าเว้าจังไดบัดได้เงินแล้วก็ได้
ใจเด้อเพิ่น
เอออ้ายชื่อต้าเด้อ อืม <laughs> ชื่อต้าเนาะอ่าโอเคจ้ะเนาะสู้ๆเด้ออีหล่าเด้อแล้วก็อ้ายเด้อเนาะเจ้าสบายดีอ้ายเนาะโดยโดยสบายดีไปสบายดีพี่น้องเอ้ยอ่าคือสิได้ขอตัวกลับเลยหิวข้าวหิวน้ำเลยบ่ต้าก็ได้ขน้องสั้นอยู่แบบๆพี่น้องเอ้ย อ่าพากันออกมาเต้เช้าๆหุ่นพี่น้อง อุ้ยเนาะนี่แหละเรือนซานลานแป้นของเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดอ่าเถียงหลังนี้พี่น้องแต่ว่าก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วซ้ำ เกิดอุบัติเหตุก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าเนาะ เพิ่นก็อยู่ทางอ่าบ้าน อ่าลาวมะกูดพี่น้องอยู่ทางเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเด้อเนาะหากว่าพ่อแม่พี่น้องคนใดเนาะอินดูสงสารเพิ่นหันนะรู้โตนเพิ่น อยากช่วยเหลืออยากทำบุญพี่น้องเอ้ยเนาะก็สามารถติดต่อมาทางเฟซทางไลน์ของบอต้าได้เนาะบอต้าก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านทุกๆคนเด้อเนาะก็อ่าได้พ่อเพิ่นแล้วเนาะแนะนำมาอ่าผู้อ่า ยังนางโอนางลมกับบอจิตเพิ่นก็เป็นอีกเนาะอ่าผู้ใหญ่ อ่า ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละเนาะอยู่ทางบ้านอ่า อยู่ทางบ้านดงมะกูดบ่พี่น้อง <laughs> บ้านดงมะกูดบ่บ่คำ
เราบ่ฮู้บ่
เรามะกูดอุ้ยเนาะว่าพิษว่าถึกที่เดียวคนหิวข้าวนี่
พูด
เจ้า
ใส่ผู้ท้องว่าครับได้แม่น
ใส่บุทอง ตอนนี้จักโมงแล้วฮะ
ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วล่ะพี่น้อง
ว้ายเนาะข้าวยังบ่ทันตกท้องพี่น้องเอ้ย
ตาก็หิวกันบ่
ป้าโธ่เนาะอ่าขน้องสั่นอยู่บับบับ
คิดว่าหิวแต่ว่าค่ำไหนนี่
บ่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 อ่ะก็โอเคจ้ะเนาะพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยเว้าว่าสิเมื่อหรือบ่เมื่อเทือกหน่อยอ่าพี่น้องอ่าหายแล้วเนาะก็โอเคเด้อเนาะจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้บอต้าเนาะและก็บ่กดข้ามโฆษณาของบอต้าไปหากว่าเนาะคลิปนี้บอต้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากว่าเนาะอ่า ว่าจาใดเนาะคำว่าคำจาใดยังบ่มวนนนหูก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำถ้าคลิปนี้เองทางบอตาก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องปะบาดในเมื่อละปบไปหากินข้าวกินน้ำก่อน